พี่ปูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับวี
เรื่องนี้ไปเจอมาตอนบวช
ใช่
ตอนนั้นอายุสักเท่าไหร่พี่
ตอนนั้นน่ะอายุ20เต็มคือจะบอกงี้ก่อนช่วงนั้นอ่ะจริงๆอ่ะยังไม่ได้อยากบวชนะ
อ่า
ณตอนนั้นอ่ะยังไม่ได้อยากบวชแต่ว่าพอหลังจากเราเรียนแล้วอ่ะเราเรียนเราจบปวชมา
ครับ
แล้วเราก็ไปต่อมหาลัยอย่างเงี้ย ประมาณ2 ถึง 3มหาลัยแล้วมันไม่จบ
อืม
เพราะเราเกเร
ครับ
เราเกเรจัดเลย
โอ้โหดูรู้
เออ เราเลยแบบรู้สึกว่าตัวเราแบบมันแบบ ไม่ไหวอ่ะมันไม่ดีรู้สึกว่าเนื้อตัวเรามันดูสกปรกไปหมดทำอะไรมันก็ไม่ดีอ่ะ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจอะไปบอกแม่ว่าจะขอบวช
อืม
เออเพื่อจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนอยากจะบวชล้างตัว
อันนี้หมายถึงว่าพี่ปูบอกแม่เองเลยเหรอว่าเราอยากเข้าวัดบวช
ใช่บอกเองเลย ใช่ว่าจะบวชบอกขอบอกแม่เลยว่าเนี่ยไม่เอาละขอพักเรื่องเรียนก่อนเลยบอก
อื้อฮือ อืม
ขอไปบวชก่อนเพราะว่า มันใช้ชีวิตแบบมันเละเทะเกินไปแล้วอ่ะ
ครับ
มันเกเรแบบไม่ไปเรียนมั่งเรียนที่ไหนก็ไม่จบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
อืม
บอกแม่ตัดสินใจบอกแม่ ประมาณ3 วันแม่ส่งเข้าวัดเลย
อืม
แต่ตอนนั้นยังไม่ได้บวชนะคือแม่ให้ไปอยู่ในวัดแล้วก็เพราะว่าก่อนบวชมันต้องท่องมันต้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ
ครับผม
ก็ไปอยู่วัดได้ประมาณ2 อาทิตย์ ไม่ได้กลับบ้านเลย อยู่กับพระอาจารย์วัดเนี่ยเป็นวัดที่อยู่ในกรุงเทพอยู่ในเมืองเลย ติดกับ สถานที่สำคัญสำคัญเยอะ
อืม
วัดนี้อาจจะไม่ได้ชื่อดังมากแต่ก็โอเคอยู่ ทีเนี้ย พอไปอยู่เนี่ย2 อาทิตย์เราก็ไปอยู่กับพระอาจารย์ไง ก็ต้องฝึกท่องทุกวัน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 อย่างเงี้ยจนเราแบบเราท่องได้
ครับ
ก็ทีเนี้ยเริ่มบวช หลังจาก2 อาทิตย์ก็คือเริ่มบวชเลย พอบวชเสร็จเป็นพระเสร็จปั๊บเขาก็มี จะบอกว่าที่วัดเนี่ยค่อนข้างที่จะ สะดวกสบาย
อืม
กุฏิอะไรอย่างเงี้ยคือสะดวกหมดจะมีกุฏิเดี่ยวแล้วก็กุฏิที่เป็นตึกแบบ3 ชั้นเลยนะเหมือนคอนโดเลย
อืม
แบบนั้น อยู่ในวัด ทีเนี้ยช่วงที่เราบวชใหม่เนี่ยเป็นพระวันแรกเนี่ยเรายังไม่รู้จักใคร
ครับ
เราก็อยู่ไปสักประมาณ3-4 วันเนี่ยก็จะเจอพวกพระวัยรุ่นที่เพิ่งมาบวชเหมือนกัน
อืม
ก็จะเริ่มเกาะกลุ่มละ เกาะกลุ่มกันก็อารมณ์เหมือนแบบ เพื่อนอ่ะมาอยู่ด้วยกันอะไรแบบเนี้ย ทีเนี้ยมันมีไอเหตุเกิดเนี่ยมันมีอยู่วันหนึ่ง ช่วงที่แบบว่าเราสนิทกับพระในวัดหมดแล้ว เราก็จะมีแบบว่ามาก่อนจะขึ้นนอนอย่างเงี้ยก็จะมีมานั่งคุยมาอะไรอย่างเงี้ยในบริเวณวัด ทีเนี้ยรู้สึกว่าตัวเองอ่ะแบบปวดฉี่แหละ แต่ว่าไม่อยากไปเข้าห้องน้ำไงก็เลยแบบว่าไปซัดตรงกำแพงวัด
เฮ้ย
ข้างในนะ คือเป็นกำแพงที่กั้นกับ
ครับ
คือรอบวัดเราอยู่บริเวณวัดนี่แหละข้างในแต่ทีเนี้ยเป็น กำแพงที่กั้นก่อนที่จะเข้าโบสถ์ ก่อนจะเป็นโบสถ์ใหญ่ข้างใน
อืม อืม
นะเราก็เลยเราซัดตรงนั้นเลย
โอ้โฮ
เราก็ เราไม่รู้ไงด้วยความที่แบบว่าเราแบบ คือการจะบอกว่าการบวชอ่ะเราก็ไม่ได้เราไม่ใช่คนเคร่งขนาดนั้นคือเราทำตัวเหมือนเรามาเที่ยวเลยอ่ะ
ครับ
เหมือนอารมณ์อย่างนั้นเลย เราไปซัดตรงกำแพงวัดทีเนี้ยพอเรากำลัง ปฏิบัติภารกิจอยู่ ก็มีเด็กคนหนึ่งอ่ะ มายืนข้างๆมายืนฉี่ข้างๆเราไม่ได้สนใจหรอกเพราะว่าในวัดอ่ะก็จะมีพวกเด็กวัดมีครอบครัวที่เขามาอยู่ในวัดด้วยเหมือนกัน
อืม ครับ
เราเลยไม่ได้แบบสนใจเอาจริงๆเลยคือเราแม่งเป็นพระไง คือตัวเราเป็นพระเราไม่ควรจะกลัวอะไรอยู่แล้ว
ครับ
อ่ะทีเนี้ย เด็ก ก็ยืนข้างๆเราก็ถามแบบเฮ้ยหนู กินขนมไหมถามเงี้ยกินขนมไหมเพราะเวลาเราออกไปบิณฑบาตใช่ไหมเราก็จะได้ของอะไรเงี้ยมาเราก็เก็บไว้
อืม
เราก็ถามบอกว่า หนู จะกินขนมไหมเด็กก็หันมาแล้วก็ยิ้มให้แล้วก็วิ่ง วิ่งหายไป เราก็ไม่ได้สนใจอะไรนะก็ ไปคุยกับ พวกแก๊งเราอะแก๊งพระใหม่เราอะ
ครับ
ก็คุยไปคุยมาคุยไปช่วงนั้นอะมันเป็นช่วงหัวค่ำประมาณทุ่มกว่าๆทีเนี้ย พอคุยกันไปอยู่ตรงนั้นอะประมาณ3 ทุ่ม3 ทุ่มกว่าเงี้ย ก็มีพระองค์หนึ่งที่เป็นพระใหม่นี่แหละ เขาก็บอกว่าเฮ้ย ไปเล่นเกมที่ห้องเขาไหม เพราะเขาเอาเครื่องเกมมาด้วยไงมาบวชแต่เอาเครื่องเกมมาด้วยนะ
ไปบวชเอาเกมติดไปด้วยเหรอพี่?
ใช่เอาเกมติดมาด้วยเอาเกมก็ถึงบอกไงว่า
เออ
วัดเนี้ยค่อนข้างที่จะมีทุกอย่างอ่ะอำนวยความสะดวกหมดเลย
อืม
คือทุกกุฏิอ่ะมีโทรทัศน์แต่เกมมันไม่มีหรอก
ครับ
แต่เขาน่าจะเช็คมาแล้วว่ามีโทรทัศน์ปั๊บเขาก็เลยหิ้วเกมมา
อืม
ทุกคนก็เลยทุกองค์อ่ะ ก็เลย ไปอยู่กับพระองค์นี้กันหมดเลย
ครับ
ทีเนี้ยพระองค์เนี้ยเขาอยู่ตรงคอนโด เขาอยู่ตรงคอนโดที่เป็น3 ชั้น เขาอยู่ตรงคอนโดที่เป็น3 ชั้น เราอ่ะ ก็ ไปกับเขา ขึ้นไปก็มีเกมจริงเราก็เล่นเกมเล่นไปเล่นมาเล่นไปเล่นมามันประมาณ5 ทุ่มเรารู้สึกว่าเราอ่ะคือมันเหนียวตัวไง
อืม
เราจะไปอาบน้ำ
ครับ
ที่นี้จะเล่าก่อนว่าตึกเนี่ยตึก3 ชั้นเนี่ยมันจะเป็นบันไดขึ้น2 ทาง เอาเดี๋ยวพูดให้เห็นภาพนะคือเป็นบันไดขึ้นสองทางคือ
อืม
ขวาสุดกับซ้ายสุด
ครับ
แล้วมุมของตึกอ่ะ มุมของชั้นทุกชั้นอ่ะจะเป็นห้องน้ำรวม
อืม
ของพระ จะเป็นคือสามชั้นก็1 2 3เลย
ครับ
ไล่เลยแต่จะอยู่ฝั่งเดียวอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวเลย เราก็ทีเนี้ยเราจะอาบน้ำแต่เราอ่ะไม่มีผ้าเช็ดตัว เราต้องไปเอาผ้าเช็ดตัวมาก่อน เราก็เลยลงไปกุฏิเราก็เรามันกุฏิเดียวไงกุฏิเดียวติดแอร์เนี่ยดีไหมล่ะกุฏิเดียวเราก็ไปเอามาเราก็ไม่อยากอาบน้ำไอ้ตรงห้องเรานะเพราะแบบเหมือนว่าเพื่อนเราอยู่ตรงนี้ไง เราก็เลยไปเอาแค่ผ้าเช็ดตัวมาเราก็ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาอาบน้ำ
อืม
ก็เจอพระเนี่ยเขาก็ยังเล่นเกมกันอยู่ ก่อนจะอาบน้ำเนี่ยชั้น3เนี่ย คือจะให้นึกว่า ห้องน้ำเนี่ยมันจะอยู่อีกฝั่งของบันไดแต่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะจะไม่มีห้องน้ำแต่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะตรงนั้นอ่ะจะมีพระอยู่องค์หนึ่งก็เป็นพระผู้ใหญ่อะไร
ครับ
แกยืนสูบบุหรี่อยู่ ตรงหน้าต่างตรงหน้าต่าง ริมทางเดินอ่ะทางเดินก่อนจะเข้าของทุกห้อง
อืม
ทีเนี้ยก็ผ่านแกมาแกก็ไม่ได้ว่าอะไรนะว่าเล่นเกมกันอะไรเงี้ยแกก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็เข้าไปอาบน้ำ ก็อาบไปอาบมาอาบไปอาบมาก็อาบจนเสร็จทีเนี้ย พออาบเสร็จแล้วเนี่ย เปิดประตูออกมา เจอเด็กคนเดิม ไปยืนรอหน้าห้องน้ำ
เด็กคนเดิมมาอยู่
ถามว่า เด็กคนเดิม
บนส่วนที่มันเป็นพระสงฆ์อยู่ถูกไหม
ใช่ใช่ ใช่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 
อ้อๆ
เจอเด็กคนเดิม เราก็ไม่ได้กลัว เหมือนเดิมมาแหละเพราะว่า ก็เป็นเด็กอะมาครบทุกอย่างเลยอะ เขาไม่ได้มาแบบอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกว่า
ไม่
เอาขนมไหมพอดีว่าเห็นว่าขนมอะมันอยู่
เออ
ในกุฏิของ พระเพื่อนเนี่ย พระใหม่อะ เห็นอยู่ก็เลยแบบว่ากะว่าเราจะเอาขนมมาให้เด็ก ทีนี้ก็เลยพาเด็กนะว่าบอกว่าอ่ะมานี่เดี๋ยว พี่ให้ขนม
อืม
เด็กเขาก็เดินตามมา จนมาถึงหน้าห้องเพราะว่าหน้าห้องอ่ะห้องเขาอ่ะจะอยู่ตรงมุมพอดีเลยมุมกับห้องน้ำก็คือหลุดห้องน้ำไปก็เจอห้องเขาเลย
ครับ
ก็ไปหยิบขนมมาจำได้เลยวันนั้นอ่ะขนมมาหยิบมา2ห่อ หยิบขนมมา2ห่อนะเป็นเล
อืม
สีเขียวกับสีเหลือง
อืม
แล้วยื่นให้เด็กไป ตึกนึงอ่ะชั้นนึงอ่ะมันจะมีประมาณ10ห้อง ประมาณ10ห้องนะ เด็กเนี่ย ให้กับมือเด็กเลยนะ พอให้ไปปั๊บเด็กก็ รับ แล้วก็วิ่งไปถัดไปประมาณ3ห้องแล้วก็เข้าห้องไป
ครับ
ตอนนั้นน่ะเราคิดอยู่นะว่าเอ๊ะ ทำไมแบบ คือส่วนใหญ่แล้วอ่ะ ถ้าเกิดว่ามีคนอ่ะ มาอยู่อ่ะที่ไม่ใช่พระ
อืม
เขาต้องอยู่ชั้นล่าง
ครับ
จะไม่มีใครอยู่เหนือพระเข้าใจใช่ป่ะ
เขาจะไม่มาอยู่รวมกับโซนของพระสงฆ์หรอก
เออ ใช่คือถ้าอยู่อ่ะก็คือต้องอยู่แบบอาจจะเป็นแบบชั้นหนึ่งอะไรแบบเนี้ย
อืม
คือเขาสามารถอยู่ได้
อืม
แต่ขึ้นมาชั้นสองชั้นสามเนี่ยถ้าไม่มีธุระหรือว่าไม่มีอะไรหรือว่า จะให้มาพักเลยอ่ะเขาจะไม่ให้พัก
ไม่ได้
ให้พักสูงกว่าพระใช่
ถูกมันเป็นความเชื่อแบบนี้พี่ปูมันเป็นความเชื่อแบบนี้คือไม่นั่งสูงกว่าพระไม่อยู่สูงกว่าพระเหมือนเวลาเรานั่งธรรมาสน์อะเออ
เขาจะไม่ให้อย่างนั้น ใช่ ใช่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 เพราะอย่างกุฏิที่พี่อยู่อ่ะมันเป็นสองชั้น
ครับ อืม
แต่เป็นกุฏิเดี่ยวสองชั้นแต่ข้างล่างอ่ะเขาจะให้คนแบบปกติอะอยู่แล้วก็พระให้เดินขึ้นบันไดขึ้นไปอยู่ข้างบนเพราะไม่มีใครอยู่เหนือกว่าพระแน่นอน
ครับ
ทีเนี้ยเด็กอ่ะ ได้ขนมมาแหละสองห่อถัดไปสามห้องแล้วก็ หายเข้าไปในห้องแล้วทีเนี้ยหายไปประมาณพักเดียวเองได้ยินเสียงตะโกนออกมา ว่า มึงไปยุ่งกับพระเขาทำไมเป็นเสียงผู้หญิงนะ
ฮะ ฮะ
เออ เป็นเสียงผู้หญิง
อืม
ว่ามึงไปยุ่งกับพระเขาทำไม
มีสีกาอยู่ข้างบนด้วยเหรอ
ใช่คือตอนนั้นยิ่งงงหนักเลยเฮ้ย สีกาขึ้นมาได้ไงวะ มันเป็นไปไม่ได้สิเขาต้องอยู่ข้างล่างสิแต่ทีเนี้ยตอนนั้นอ่ะเราก็ไม่ได้คิดลึกถึงขนาดนั้นแต่ทีเนี้ยที่เราเป็นห่วงก็คืออะไรรู้ไหมที่เราเป็นห่วงก็คือ
โอ้ ครับ
เฮ้ย เราเป็นคนให้ขนมเด็กไปเอง
เออ
เราอ่ะจะเดินไปคุยแต่เขาว่าเอ้ยไม่เป็นไรแบบอาตมาเป็นคนให้เองแบบว่าเขาแบบไม่ได้มายุ่งไม่ได้มาขอไม่ได้มาอะไรคือเราให้เองอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็เดินไปฮะถัดไปสามห้องทีเนี้ย พอไปถึงห้องที่เด็กคนนั้นมันเข้าไปอ่ะ ห้องมันล็อกห้องมันล็อกด้วยกุญแจ
ฮะ ล็อกข้างนอก
ล็อกข้างนอกด้วยกุญแจ
อ้อ
มีกุญแจคล้องอยู่
อ้อ
ก็เลยแบบอ้าว งงเลย ทีเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ปู เด็กวิ่งเข้าไปในห้องนี้ชัวร์ใช่ไหม
ใช่ชัวร์ชัวร์เลย
แล้วก็มีเสียงผู้หญิงสีกาจากในห้องนี้ตะโกนออกมาใช่ไหม
ชัวร์เลย ใช่ตะโกนสวนออกมาเลยบอกว่า
อ่าด่าเด็กด่าเด็ก
ด่าเด็กแหละว่ามึงไปยุ่งกับพระเขาทำไม
แต่ประเด็นคือประตูนี้ล็อกจากข้างนอกด้วยแม่กุญแจ
ประตูนี้ล็อกจากข้างนอกใช่ แล้วห้องนี้ไม่มีผ้าม่านคือมองไปเห็นหมดเลยข้างในอ่ะแต่ว่าไม่มีไฟนะแต่เห็นหมดเลยว่าห้องเปล่า
ฮะ เออเหรออุ้ย
ห้องเปล่าไม่มีคนอยู่
เออ
ทีเนี้ยอย่างจำได้ไหมว่ามี พระองค์หนึ่งอ่ะ พระที่มีอายุหน่อยองค์หนึ่งที่เขายืนสูบบุหรี่
ครับที่ดูดบุหรี่ อา
เขาว่ามองเราอยู่ เราก็จะไปเคาะเราก็ไม่รู้จะเคาะยังไงเราก็ดูแม่กุญแจว่าอ้าว เฮ้ยห้องล็อกนี่หว่าแล้ว เมื่อกี้เสียงใครแล้วไอเด็กคนนั้นหายไปไหนวะ
อืม
เราก็เลยมองไอ้ห้องข้างๆว่ามันมีอะไรไหมทีเนี้ย พระผู้ใหญ่อ่ะ เขาทักมาหาเขาทักมาบอกเราเขาบอกว่า หลวงพี่ เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ
เออ
เราคราวนี้เราก็งงเลยทำอะไรอ่ะเราไม่ได้ทำอะไรนี่หว่า เราก็เลยบอกเขาบอกว่าอ๋อเมื่อกี้ ผมเอาขนมให้เด็กอะครับ
อืม
หลวงพี่เมื่อกี้ผมเอาขนมเนี่ยให้เด็กไปแล้วเด็กอะวิ่งเข้าห้อง แล้วเหมือนว่าแม่เขาอะจะว่าผมก็เลยจะมาบอกเขา ว่าขนมอะผมเป็นคนให้เอง
อ้อ ๆ
ผมจะได้แบบว่ามานั่งผมกลัวว่าเดี๋ยวเขา จะไป ด่าไปว่าไปตีลูกหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า พระท่านนั้นนะองค์นั้นนะเขาถามเขาบอกว่าเด็กไหน ก็เลยบอกอ้าว ก็บอกว่า เขาบอกว่าที่เนี่ยไม่มีเด็กนะ
ครับ
เขาบอกว่าที่เนี่ยคือมีอยู่ประมาณ3ครอบครัวแต่ 3ครอบครัวเนี้ย
อา
มีลูกอยู่แค่ครอบครัวเดียวแล้วลูกเรียนมหาลัยซึ่งจะบอกว่าเด็กอ่ะเป็นไปไม่ได้
อ้อ
เป็นเด็กแบบประมาณสัก ไม่น่าเกิน5 ขวบอ่ะ
ครับ โอ้โฮ ก็เด็กเด็กเลย
ไม่น่า
เด็ก ๆ น้อยเลยเออ
เด็กเลยเด็ก
ๆ
เด็กน้อยเลยเด็กเหมือนแบบกำลังซนกำลังวิ่งอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าไม่มีเด็กนะ แล้วก็บอกว่าเขาบอกว่าเอางี้ ไอ้เรื่องเด็กอ่ะเขาไม่ถามละเขาบอกว่าเมื่อกี้ โยนเขาบอกว่าเราอ่ะโยนขนมลงไปทำไมจะบอกว่า วัดเนี่ยติดกับสวนสาธารณะ
ครับ
สวนสาธารณะฝั่งพระนคร แต่ไม่เป็นไรหรอกพูดได้เพราะมีหลายวัด
ผมนึกออกอยู่
ติดกับสวน
อืม
นั่นเลยกับ
นั่นแหละ นั่นแหละ อืม
ทีเนี้ยเขาบอกว่า เราอะโยนของลงไปทำไมเพราะสิ่งที่เขาเห็นคือเขาบอกว่าเขาเห็นเราอะโยนของเขาไม่เห็นเด็ก
ครับ
ทีนี้ก็งงอะเด็ก ทีนี้ก็งงก็เลยบอกว่าผมไม่ได้โยนของผมเอายื่นขนมให้เด็กไปแล้วผมก็เลยมาหาเด็กอะไรอย่างนี้
อืม
ทีนี้เราก็ไม่เชื่อใช่ป่ะเราก็เลย เดินไปตรงห้องพระพระใหม่ที่เขาเล่นเกมกันอยู่
ครับ
แล้วเราก็มองลงไปข้างหน้า พอมองลงไปข้างล่างเท่านั้นแหละเรารู้สึกแบบคือขนลุกเลยนะขนลุกจริงๆเราเห็นน่ะ อย่างที่บอกว่าเราให้ขนมไปใช่ป่ะเลสีเหลืองกับสีเขียว มันไปตกอยู่ข้างล่างเว้ย
เฮ้ย แต่เราเห็นเด็กมันหยิบขนมไปแล้ว
เราให้เด็กเราหยิบขนมให้เด็กเอง
เออ
แต่คนอื่นเห็นว่าเราโยนขนมลงไปข้างล่าง
โยนขนม อ๋อแสดงว่าไอ้ตรงจุดที่พี่เอาขนมยื่นให้เด็กอะมันเป็นรั้วแบบเป็นรั้วซี่ๆใช่ไหม
ไม่ใช่รั้วที่มันเป็นหน้าต่างเลยหน้าต่างบานเลื่อน ที่แบบว่าเปิดออกไปก็คือมองก็คือมันติดกับสวนเลยวี
อาๆ อาๆนึกออกนึกออกแล้วนึกออกแล้วเออ
มันติดกับสวนเลยแต่
เหรอ
แต่ตอนจำได้ว่าที่อาบน้ำมาเสร็จอะก็เอื้อมมือไปหยิบขนมสองห่อแล้วให้เด็ก แล้วเด็กก็วิ่งไปถัดไป3ห้องแล้วเข้าไป
ครับ
แต่พระที่อยู่ตรงนั้นน่ะ ที่เขายืนสูบบุหรี่อยู่อะ
อืม
เขาบอกว่าเห็นว่าเราโยนของลงไปข้างล่าง ทีนี้เราก็เลยกลับเข้าไปดูพอกลับไปดูเราเห็นว่าเลเราอะ2ห่อเลยอยู่ข้างล่างอะ
อืม
ทีนี้เราก็งงอะดิ ว่าอ้าว แล้ว มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอะ
เออ
ทุกวันนี้ก็หาคำตอบไม่ได้นะ
ไม่แล้วหลวงตาคนนั้นเขาบอกไงมั่งอะ
หลวงพี่อะเขาแค่เห็นว่าเรารู้ว่าเราไปเข้าห้องน้ำทีเนี้ย พอเรากลับออกมา แล้วเขาก็เห็นว่าเราหยิบขนมแล้วก็โยนลงไป
อืม
เขาถึงมองเราตลอดว่าเราทำอะไรเขาถึงถามเราว่า
เขาถึงถามเรา
ทำอะไรอ่ะ
เออ
แต่เราอ่ะมาหาเด็ก
แล้วเราก็ทำท่าว่าจะเดินเข้าห้องนั้นด้วย
เขาบอกว่าไม่ ใช่
อ๋อ
เขาบอกว่าข้างบนเนี่ย ไม่มีใครอยู่เขาบอกว่ามีห้องเขาเนี่ยคือริมบันไดฝั่งหนึ่งกับพระใหม่คือริมบันไดฝั่งหนึ่ง
ครับ
ตรงกลางอ่ะไม่มีใครอยู่เลย8ห้องอ่ะ
ตรงกลางคือโหว่ไม่มีคนอยู่เลย
โหไม่มีคนอยู่เลย8ห้องอ่ะไม่มีใครอยู่เลย
แต่ตัวเราอะอยู่อีกตึกหนึ่ง
ตัวเราไม่เกี่ยวเลยเราอยู่กุฏิเดี่ยวเลยเราไม่เกี่ยวกับตรงนี้เลย
เราอยู่กุฏิเดี่ยวไม่ยุ่งกับตรงนี้เลยเออ
เราไม่เกี่ยวเลย
ก็แสดงว่าพี่ปูก็จะไม่รู้เลยว่ามีอะไรอยู่ตรงนี้บ้าง
ใช่
ประวัติอะไรที่แบบเราได้ยิน
ไม่รู้ ไม่รู้เลย
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เลยคือจะบอกว่าวัดเนี้ย แม่ มาทำบุญคือแม่รับราชการอยู่กระทรวงมหาดไทย
ครับ อืม
แล้วเขาก็จะข้ามมาทำบุญเงี้ย ทุกวันพระทุกครั้งตั้งแต่เขาเข้าโอ้โหเขาทำบุญมาแบบ
ครับ
ตั้งแต่เขาเข้าราชการใหม่ๆโอ้โหก็หลายปีอ่ะเป็น10เป็น20ปีอ่ะ
เราไม่ต้องแหลมโซนมานะรู้เลยนะอันนี้รู้เลยนะผมรู้แล้วนะ
อ๋อ อ่า
<laughs> ผมรู้แล้วนะเพราะมันแถวบ้านผมเออ
อ่าเหรอ
เออ <chuckles> ผมรู้แล้ว
อ่า
เออ
ก็ขนาดแบบ นี่วัดหลวงอ่ะ
อืม
นี่แบบวัดหลวงอ่ะ
มันไม่พี่ปูจะบอกงี้วัดเนี้ย
แต่
วัดเก่าแก่อะวัดเก่าแก่ของกรุงเทพอะ
ก
เอ็ อ
ใช่ ก็ใช่
ก็นั่นแหละก็ไม่แปลกหรอกว่าอาจจะเป็นพื้นที่เก่าแก่อาจจะมีการผ่านช่วง วันเวลามาขนาดนั้นน่ะแล้วที่สำคัญคือแน่นอนแหละเราเป็นพระใหม่ที่อาจจะไม่ได้เคร่งมากตอนที่พี่ไป ไม่เข้าห้องน้ำอะพี่ไปยืนปล่อยอะ
ใช่แล้วปล่อยวันแรกเรียบร้อยเลยนะ
เออเราไปปล่อยตรงไหนเรารู้ตัวเปล่า
เรารู้แต่เราไม่สนไง
ก็ใช่ไง
คือด้วยความว่าเรา20เราคึกคะนองอ่ะ เออ
ก็แล้วพี่ปล่อยเสร็จพี่หันมาเจอเด็กใช่ไหมล่ะ
เราคึกคะนองอ่ะ เจอเด็กเลย
คนเดิม
คนเดิม คนเดียวกันเลยกับที่ไปยืนหน้าห้องน้ำเลยคนเดียวกันเลย
เฮ้ยๆตอนที่พี่กำลังปล่อยของอะ ไอ้น้องคนเนี้ยวิ่งมามองหน้าพี่หรือมายืนอย่างเงี้ยมันมองยังไง
อ่า มายืนคู่เลย
มันยืนอยู่ข้างๆเลยเหรอ
เออยืนข้างๆเลยยืนคู่เลยยังคุยอยู่เลยน้องมันยังยิ้มให้เลย
เหรอ
จริง แต่น้องไม่พูดนะ
เฮ้ย หรือว่ามันมีแบบว่ายังไงอะหลวงพี่ องค์ก่อนๆที่เคยอยู่กุฏนั้นเคยเลี้ยง เลี้ยงพรายไหมเลี้ยงกุมารไหมแล้วแบบแกไม่ได้เอาไปด้วยอะไรเงี้ย
เลี้ยงกุมารมีแม่กุมารด้วยเหรอ
ไม่ๆๆอาจจะเป็นแม่พรายอะไรสักอย่างเปล่า
ไม่มั้ง เหรอ
เออแล้วอยู่ในห้องนั้นน่ะแล้วก็อาจจะแบบไม่ได้เอาของเอาอะไรไปเพราะตอนผมบวชก็มีเหมือนกัน
อาจ
มีแบบว่า มีพระรูปเดิมที่เคยเลี้ยงอะไรอย่างงี้ไว้แล้วไม่ได้เอาไปอะ
อืม
เออแล้วก็วางไว้ในห้องอะโอ้โฮก็นั่นแหละเราก็ไปอยู่กุฏเขาไงเราก็ไปเจอแล้วก็โอเคสวดมนต์ก็มาอนุโมแล้วกัน ประมาณนั้น
อืม แล้วทีเนี้ยพอจบจากเรื่องเนี้ย เราก็กลัวดิ เออเราก็กลัวดิเราก็เข้าไปที่ห้องเล่นเกมดิ
ครับ
เออเราก็ไปเข้าห้องเล่นเกมเพราะว่าจะมีพระที่เป็นวัยรุ่นที่บวชมาเขาก็เลยมาเล่าให้ฟัง
อืม
เออเขาก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า ก่อนหน้าเนี้ยตอนที่เขามาบวชใหม่อ่ะ เมื่อประมาณ กี่ปีปีที่แล้วเองเพราะว่าเขามาบวชแก้บนเขาเคยบวชไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วไปบวชเขาเรียนช่าง เขาเรียนช่างแล้วเขาตกรถเมล์ เนี่ยโดนรถเมล์เหยียบแบบเหยียบช่วงตูดอะ ตูดระเบิดอะ
อืม
เออ แล้วแบบไปโอ้โหเข้าโรงพยาบาลคือแบบว่าอาการแบบโคม่าอย่างหนักเลยแม่เขามาบนไว้ว่าถ้าลูกรอดจะให้ลูกกลับมาบวชอีกทีหนึ่ง แล้วลูกรอดจริง
อืม
เขาก็เลยกลับมาบวชอันนี้เขาเล่าให้ฟังนะว่าเขากลับมาบวชพอกลับมาบวชเสร็จเนี่ยเขาก็อยู่ห้องเนี่ยที่เล่นเกมเนี่ย
อา
แล้วเขาก็บอกว่าตอนนั้นอะ ช่วงที่เขาบวชก่อนที่เขาจะย้ายไปกุฏิเดี่ยวเนี่ย เขาอยู่ห้องนี้มาก่อน แล้วเขาอะ ช่วงระหว่างที่เขานอนเนี่ย เขาเคยเห็นว่ามีผู้ชายอะใส่ชุดสีขาวแบบพลิ้วๆเลยนะ เป็นผู้ชายด้วยนะไม่ใช่ผู้หญิงเลยนะ
อืมๆ
เหมือนอารมณ์ใส่ชุดพราหมณ์ อารมณ์อย่างนั้นนะ
ครับ
ยืนอยู่บนหลังคากุฏิเนี่ยเขาก็ชี้ไปว่ากุฏิเนี่ย ช่วงประมาณแบบ5 ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยเขาบอกเขาเจอ3 คืนติดเลย
อยู่บนหลังคากุฏิ
คือ ถ้าอยู่บนหลังคากุฏิเดียวอันเนี้ย ข้างๆเนี่ยข้างข้างตึกเนี่ยเขาชี้ไปเลยเนี่ยปึ้ง
อืม
ตอนแรกเนี่ยไปยืนวันแรกที่เขาเจอเนี่ยยืนวันที่สองเนี่ยนั่งวันที่สามเนี่ยเดินไปเดินมาเลยนะ
อืม
อยู่บนกุฏิเนี่ย
ครับ
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ กุฏินั้นนะคือกุฏิที่พี่อยู่
เฮ้ยเหรอกุฏิที่ตัวพี่ไปอยู่ตอนพี่บวชอะเหรอ
ใช่
เฮ้ย
แล้วพี่ขึ้นมาไงแล้วเขาก็มาชี้อย่างเงี้ย แล้วถามว่าวันนั้นนอนได้ไหมล่ะ ไม่นอน
เหรอ
ก็นอนอัดกันอยู่ข้างบนอ่ะ
แล้วตอนช่วงนั้นที่พี่ปู่ไปอยู่กุฏินี้พี่ปู่เจออะไรบ้างเปล่า กับคนคนเนี้ย
เจอเสียง
เขามาทำอะไรครับ
บางทีแบบว่า คือจะบอกว่ากุฏิเนี่ยมันอยู่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันอยู่ตรงกลางโดยที่มีตึกแบบเนี้ยตึก3 ชั้นแบบเนี้ย
ขนาบข้าง
ล้อมรอบ
อา
มันจะมีฝั่งขวาแล้วก็หน้าทางเข้า
ครับ
จะมีอยู่2 ตึกที่เป็นตึกของพระนะ3 ชั้นนะ ซึ่งเราอ่ะจะอยู่ตรงกลางข้างในมันจะมีอยู่ประมาณ5
อืม
กุฏิข้างในที่เป็นกุฏิเดียว ลมเนี่ยไม่มีทางเข้าเลย
อืม
เพราะว่ามันโดนปิดหมดลมเนี่ยไม่มีทางเข้าเลย เปิดหน้าต่างเนี่ยอยู่ๆหน้าต่างเนี่ยปิดเองไม่มีลมเลย
ซึ่ง
หน้าต่างปิดแบบกระแทกเลยนะ
มัน ก็คือจริงๆคือตึกอะโดนบังทางลมหมดแล้วถูกเปล่า
มันบังหมดเลยลมเนี่ยไม่มีเข้าแน่นอน
เออ
1,000,000%
แต่หน้าต่างมันตีปั้งอย่างเงี้ยเหรอ
หน้าต่างตีปั้ง ปิดเอง
อืม
พอมันปิดครั้งแรกนะที่มันตีปั้งเดียวนะครั้งแรกเชื่อไหมว่าไม่เคยเปิดหน้าต่างอีกเลยล็อกตายตลอด
ผมจะบอกพี่ปู่ว่าอะไรรู้เปล่า พี่ชายผมก็อยู่วัดเนี้ย
เหรอ
วัดเดียวกับพี่เลย
เหรอ
เออบวชวัดเนี้ย มาเล่าให้ผมฟังเหมือนกัน <chuckles> บอกว่าพระใหม่โดนพระใหม่โดนวัดเนี้ย
วัดเดียวกันเหรอ
ถ้าทำตัวไม่น่ารักอะพระใหม่โดน
เอางั้น
เออ
ถ้าวัดเดียวกันนี่เรา ลองไล่วัดที่ไม่ใช่ก่อนไหม
ผมบอกผมโอ
ว่ามันจะตรงไหม
<clears throat> เอาง่ายๆ อยู่โซนผัดไทย
ฮะ
อยู่โซนผัดไทยถดเข้ามาหน่อยเส้นหนึ่ง
ไม่ใช่
ใช่เปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ <chuckles>
ไม่ใช่ใกล้ๆเสาเหรอ
ไม่ อ่ะใกล้ไหมอ่า อื
นึกดีๆนึกดีๆนึกดีๆ
ม อีกฝั่งหนึ่งของเสา
เออก็ใช่ไง
อีกฝั่งหนึ่งของเสา
<chuckles> ไอเราก็พูดเลี่ยงให้แล้วนี่ก็จะลากเข้าไปใกล้ๆเออ
อีกฝั่งหนึ่งของเสานะ
โอเค
อีกฝั่งหนึ่งนะ
ที่เดียวกันนั่นแหละเออ
อ่า เหรอ
ที่เดียวกันนั่นแหละโถเอ้ยโอเคนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของพี่ปู่ตอนสมัยที่ไปบวชเป็นพระใหม่นะครับ
เออ อืม อืม
เป็นเขาเรียกว่าเป็นวัดในถูกไหมพี่
อ่าใช่
เออวัดเรียกวัดในวัดในเออที่เดียวกันนั่นแหละนะครับก็โดนพี่ผมก็โดนเหมือนกันนะครับตอนเป็นพระใหม่ก็นั่นแหละไม่ได้เคร่งไง
เออ อืมใช่มันเอาจริงอ่ะคือ เราอ่ะอายุแบบประมาณแบบ20อย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นพระก็ต้อง20บริบูรณ์ถูกไหม
ครับ
ถึงจะเป็นพระได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเข้าไปโดยที่แบบว่าเราแค่รู้สึกว่าเราอยากจะแค่ ล้างตัวแค่นั้นละ
อืม
เราไม่ได้เคร่งเราไม่ได้อยากแบบว่าอะไรอย่างนั้น จริงๆไม่ได้อยากทำให้แม่ภูมิใจด้วยซ้ำไปเอาจริงๆเราแค่รู้สึกว่าเราทำเพื่อตัวเองอะ
อืม
เออเพื่อแบบว่าพอบวชเสร็จแล้วออกมาเนี่ยเราจะได้แบบว่า เอออาจจะดีขึ้นละมั้งคิดไปเองไง
เอาอย่างน้อยๆผมเชื่อว่าเข้าไปอยู่ในผ้าเหลืองมันก็ได้ขัดเกลาบ้าง
อ่าใช่
ไม่มากก็น้อยมันก็ได้ทำมันก็ได้ทำแล้วมันได้อยู่ในตรงนั้นแล้วมันมีระเบียบวินัยของสงฆ์แหละที่เป็นกรอบให้เราอะอย่างน้อยๆมันก็
ใช่ใช่
มีมุมที่ดีขึ้นแน่นอนพี่ นะ
อืมใช่ใช่
นะครับ ได้นี่คือเรื่องราวในช่วงวัยหนึ่งที่ตอนนั้นไปบวชมาแล้วก็ไปเจอกับตัวมาแต่ก็หาคำตอบไม่ได้เนาะว่าดวงจิตแต่ละดวงนั้นเป็นใครมาจากไหนสีกาที่อยู่ข้างบนนั้นเป็นใครเพราะประตูมันล็อกข้างนอกอะ
อืม
โอ้
ใช่ อันนี้หาคำตอบไม่ได้ไม่มีใครเล่าให้ฟังด้วยถามแล้วไม่มีใครเล่าให้ฟังด้วย
เข้าใจได้นะฮะพี่ปูวันนี้ขอบคุณมากๆที่วันนี้เอาเรื่องนี้มาฝากกันครั้งหน้ามีเรื่องไหนแวะเวียนมาอีกนะพี่นะ
เออ ได้เลยวี